ชาวราศี ตุล ชาวราศีตุลกับไพ่9เหรียญ แล้วก็ไพ่ เทพเจ้าไอริส ชาวราศีตุล มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ที่ราคา เป็นแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลไพ่9เหรียญขึ้นมากับพร้อมกับความ อุดมสมบูรณ์ หลายๆท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับข้าวปลาอาหาร หลายๆท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับการแช่แข็งส่งออกส่งเข้า เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15ตุลาคมนี้ชาวราศีตุล เงินทองจะไหลมาเทมา แล้วทำไมต้องเชื่ออาจารย์เทพ เชื่อเหอะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลเป็นชาวราศีแห่งความยุติธรรม ชาวราศีตุลเป็นชาวราศีแห่งตาช่าง เพราะฉะนั้นเทพเจ้าไอริสกำลังจะบอกว่าข่าวดีกำลังจะมาถึงชาวราศีตุลเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ หรือถ้าเป็นเรื่องการสื่อสาร ชาวราศีตุลในช่วงนี้ฝีปาก จะฉมังมาก พูดอะไรออกไปเป็นเงินเป็นทอง ที่ผ่านมาพูดมาพูดไปมีแต่ปัญหา ชาวราศีตุลก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่17ตุลาคมจนถึงวันที่17พฤศจิกายน ที่รักขาเอาเป็นว่าหลายๆท่าน ที่ทำงานอยู่ณปัจจุบัน ใครที่มีปัญหาในเรื่องของงาน ใครที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานรู้สึกอึดอัด รู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง ในช่วงนี้ ใครที่ทำงานเป็นองค์กรเล็กองค์กรน้อย กับไพ่เก้าไม้เท้าไพ่ใบนี้ถ้า ทายแบบตาเถนยายชีหรือทายแบบด้วนๆก็หมายความว่าชาวราศีตุล ให้ระวังเรื่องของการถูกเลิกจ้าง ให้ระวังในเรื่องของการจะถูกย้ายไปอยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่า มันไม่มีความเจริญ หรือถ้าเป็นหน่วยราชการต่างๆก็อาจจะไปตกที่ในธุรกันดาร ที่ที่เราไม่ค่อยอยากจะอยู่ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยอาจารย์บอกเลยถ้าเป็นเรื่องของการสื่อสาร ในช่วงนี้ถ้าเกิดการเจรจา หรือว่าจะต้องมีเงื่อนไขการตกลงเกี่ยวกับเอกสารสำคัญ ถ้าไม่แน่ใจให้โทรหา หมอดู ให้โทรหาหมอดู เช็คก่อน นะเช็คก่อน แล้วการที่เราจะทำธุรกิจกับใครก็แล้วแต่ จะซื้อ สินค้าราคาหลายๆล้าน10 ล้าน20 ล้านหรือว่า100 ล้านพันล้าน เอกสารที่มีความสำคัญ ถ้าไม่สามารถที่จะตีความออกมาจนเข้าใจได้ หาคนที่มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องของการตีความก็คือนักกฎหมายหรือว่าทนายความแต่ต้องเป็นคนเก่งนะ อันดับแรกเลยทุนจดทะเบียนเขามีไหมแต่พวกเนี้ยแม่งเมคได้ ฮะแล้วก็สืบประวัติดูซิว่าไอคนที่เรากำลังทำธุรกิจหรือว่าเรากำลังจะไปซื้อของเขาเนี่ยเขามีประวัติอาชญากรรมอาชญากรอะไรอยู่หรือเปล่า มีคดีความอยู่ตามศาล หรือเปล่า ฮะอันนี้สำคัญนะเช็คให้ดีก่อน หลายๆท่านเนี่ยโดนหลอกโดนลวงหมดเนื้อหมดตูดมาก็เยอะแล้วในช่วงนี้ใครที่กำลังคิดจะลงทุน ไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของการสื่อสารเป็นเรื่องของการลงทุนแบบ เขาเรียกว่า ถ้าไม่เป็นพวก trader trading อะไรพวกนี้หรือบางท่านเป็น investor อันนี้ก็เข้าใจได้นะเพราะเป็นการลงทุนระยะยาวส่วนท่านที่ชอบเก็งกำไร แล้วส่วนมากเลยก็ไม่รู้จักเลยว่า product นี้ที่เรากำลังลงทุน ทำเกี่ยวกับอะไรเบื้องหลังเขาทำอะไรถึงได้มีเงินเยอะแยะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลอาจารย์บอกเลยสิ่งที่สำคัญให้ระวังเรื่องของการลงทุนด้วย ระวังลงทุนไปแล้วจะไม่ได้เงินคืนว่าแบบนี้เลยอ้าวเดี๋ยวก่อนที่จะไปกันต่อ ท่านใด อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาตามนี้ เทพละวะ นะเนี่ยภาษาฝรั่งเลยพิมพ์เข้ามาแล้วก็แอดเป็นเพื่อนกัน เรื่องของรายละเอียดค่าครูก็อยู่ใต้คลิปนี้ จะซื้อกระเป๋าสตางค์จะบูชากระเป๋าสตางค์ก็อยู่ใต้คลิปนี้ นะเนี่ย ล่อยหลอเต็มที เอาเป็นว่า อันนี้ อีกหนึ่งเรื่องใหญ่ที่อาจารย์กำลังจะพูด พื้นที่โฆษณาฟรี นะอาจารย์จะไม่มีขายบ้านขายคอนโดอะไรที่เกี่ยวกับพวก ทรัพย์สินขนาดใหญ่เนี่ยอาจารย์ไม่โฆษณาให้นะออกตัวตรงนี้เลยแต่กำลังคิดว่า อาจจะทำกลุ่มไลน์ขึ้นมาให้คนซื้อกับคนขายปะกันเลย ไม่ผ่านตัวกลางเลย นะเพราะหลายๆ ครั้งอาจารย์เจอปัญหาว่ามันมีปัญหากันในเรื่องของนายหน้าต่างๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะตัดเลยให้ผู้ซื้อกับผู้ขายเจอกันเลย ตรงๆกันเลย นะ เอาเป็นว่าพื้นที่ด้านหลังนี้เป็นพื้นที่ที่อาจารย์ ขอบคุณ FC นะกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เนี่ยทั่วโลกเลย ที่ดูรายการอาจารย์เทพมาก็เกือบ10 ปีแล้ว เนี่ยตรงพื้นที่นี้เอาไว้โฆษณาฟรีแล้วทำยังไงบ้าง ให้ไปทำขนาดเท่ากับหน้าจอ YouTube อย่างเงี้ย ครูชลลี่สอนภาษาอังกฤษออนไลน์ทั่วโลก นะชั่วโมงละ200แค่นั้นเองเนี่ยทำมาแบบเนี้ยให้ดูชัดๆหรือพอเรียนหนังสือเสร็จปุ๊บก็กินแปะกล้วยกาแฟต่อเลย แล้วถามว่าสมควรแชร์ไหม จะแชร์ก็ได้ไม่แชร์ก็ได้ถ้าแชร์ เพื่อนๆก็ได้เห็นสินค้า ของเราด้วย ก็จะได้รู้จักอาจารย์ด้วยจะได้รู้ว่าอาจารย์เทพคนนี้ปากหมากระดับประเทศ เป็นแบบนี้หลังจากกินกาแฟเสร็จเป็นไงความดันขึ้น ความดันขึ้นกินนี่เลยโกลว่าภูมิแพ้เบาหวานไขมันกินต่อเลยสุขภาพดี เป็นแบบนี้ทำแบบนี้แต่อย่างเงี้ย อาจารย์จะบัง อาจารย์จะบังลองถ้าเห็นแล้วลองกลับไปแก้ไม่ต้องลองให้มันหน้าเท่ากับหน้าจอ YouTube นะรูปลักษณ์ก็จะออกมาแบบนี้ หลังจากลดความดันเสร็จปุ๊บรถพังทำไงเปลี่ยนยางที่ร้านธนสินการยาง อยู่หลังบิ๊กซีสะพานควาย เนี่ยเปลี่ยนยางรถเสร็จเป็นไงรู้สึกหิวกินเนื้อแดดเดียวคุณทองขาวทันทีเฮ้ยมันเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่ะ คุณทองขาวนี่น่าคุ้นๆหรือเปล่า คนนี้เป็นคนที่ชอบทำมาหากินโทรไปเลยอยากกินเนื้อแดดเดียวอาจจะต้องรอหน่อยนะเพราะแกจะใช้การหมักการบ่มอะไรของแกก็ไม่ทราบได้นะอิสลามก็กินได้นะเป็นแบบนี้หลังจากกินเนื้อเสร็จยังไงต่ออาจารย์เทพยังไงต่อ หลังจากกินเนื้อเสร็จก็กลับถึงบ้านอาบน้ำนะผมร่วงคันมีรังแคก็ล่อเอแฮเข้าไปสระกันไปเป็นแบบนี้หลังจากสระผมเสร็จเป็นไงก็ กินอาหารเสริมเข้าไปให้ขี้แตกขุนจะได้ดีกับผลิตภัณฑ์โซไฟ แล้วก็นั่งก่อนนอนก่อนจะหลับก็แทะมะขามแม่แดนเข้าไป แล้วอาจารย์ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งใช้เวลาไม่กี่นาทีหรอกตรงนี้นิดเดียวไม่เกิน3 นาที ร้านบูไทยสาขาเยอรมนี รับสมัคร พนักงานนวด กินฟรี อยู่ฟรี ห้ามยืมตังค์เจ้าของร้านอันนี้บอกแกบอกเลยต้องพูดนะอาจารย์ต้องพูดให้หนูนะไม่งั้นหนูแม่งตายเพราะหนูเกือบตายมันมาหลายครั้งและไก่การให้คนยืมตังค์ ให้โทรไปหาใคร คุณเล็กเจ้าของร้านบลูไทยสาขาเยอรมนี โทรไปตามนี้ไม่ต้องไลน์มาหาอาจารย์ขอข้อมูลขอรายละเอียดหน่อยอาจารย์ไม่มีข้อมูลโทรไปหาแกเลย แกอาจจะเสียงดังแต่เป็นคนที่จิตใจงดงามมากนะเขาเรียกว่า ก็ดังอะก็แกก็คนเสียงดังอะแต่ไม่มีอะไร เป็นแบบนี้แล้วอย่างที่อาจารย์บอกกินฟรีอยู่ฟรีแล้วในเรื่องของภาษีจ่ายเองแกบอกงี้เลย ส่วนในเรื่องของเอกสารที่อยู่ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้โคตรสำคัญอันดับหนึ่ง เพราะร้านบูไทยเป็นร้านที่ถูกกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายประเทศเยอรมนีอ่ะฝากไว้แค่นี้ละกันสำหรับเรื่องของการโฆษณาอ้าวสมัครงานเสร็จมีตังค์ทำไงกินเลี้ยงกันต่อเลยกาแฟ ชาวราศีตุลเป็นชาวราศีแห่งความยุติธรรมชาวราศีนี้ไม่โอ้ไม่อวดแต่เป็นคนขี้น้อยใจ ไม่ขี้หมูไม่ตอแหลชาวราศีนี้แล้วชาวราศีตุล บางครั้งฟุ่มเฟือย ถามว่าฟุ่มเฟือยเพื่ออะไรก็ความสุขไงแล้วยังไง เป็นแบบนี้แต่ชาวราศีนี้ ไม่เอาเปรียบคน 96% เป็นแบบนี้ อีก 4% อาจจะเฮี้ยสุดโต่งชอบเอาเปรียบชาวบ้านนี่ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแต่ละราศีแต่ละปีเกิดมันก็ต่างๆนานา ชาวราศีตุลใครที่มีลูกน้องใครที่มีหัวหน้าถ้าเข้าใจ character ของชาวราศีตุล ก็จะร่วมงานกันได้ ดีเพราะชาวราศีตุลมีอะไรขอให้พูดกันตรงๆมีอะไรขอเอาไว้ชัดยืมเป็นยืม ขอกูให้ก็แค่นั้นจบ นะชาวราศีตุลเป็นแบบนี้แล้วชาวราศีตุลมักจะเป็นที่ปรึกษา ให้กับญาติพี่น้องหรือว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างเสมอ นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ชาวราศีตุลมีปัญหาก็มักจะขอความช่วยเหลือลำบากแต่ก่อนที่ชาวราศีตุลจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร ชาวราศีนี้ จะช่วยเหลือตัวเองก่อนน้อยมากที่ชาวราศีตุลจะไปรบกวนใครๆเพราะชาวราศีนี้ เป็นชาวราศีแห่งความกตัญญู แล้วชาวราศีตุลมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำแล้วในช่วงนี้ นะ sixth sense เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมองเห็นหมดทำอะไรดูเห็นหมดเลย ฮะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีตุลอายุน้อยช่างมันที่ผ่านมาคืออดีต แต่ณปัจจุบันตั้งแต่กำลังนั่งดู YouTube อาจารย์เทพ แล้วอนาคตอีกอันใกล้ชาวราศีตุลถ้าตั้งใจนะรวยจะครองทรัพย์ได้เยอะทีละขาจะมีทรัพย์มีทรัพย์มีสินมีสมบัติ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีตุลนะเงินทองเนี่ยไหลมาเทมาแต่อะไรเป็นเงินแต่อะไรเป็นทองมันไม่ต่างอะไรกับสัมผัสของไมดัส เพราะนั้นแตะหินเป็นทอง แตะตูดเป็นทองเป็นแบบนี้เลยเอาเป็นว่าสำหรับปัญหากับเพื่อนร่วมงานเป็นปัญหาหนึ่งสิ่งที่อาจารย์บอกนะเพราะบางครั้ง ชาวราศีตุลก็ไม่ชอบคนที่มาจุกจิกจู้จี้พูดทีเดียวจบ พูดทีเดียวจบ อีเลียม พูดทีเดียวจบอีเหี้ย นะชาวราศีตุลจะไม่เล่าหรือทีเดียวจบไง เป็นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นชาวราศีตุล ถามว่าเหนื่อยไหมเนี่ยไพ่การเงินขึ้นมาค่อนข้างดีแล้วในเรื่องของการที่จะ ทำ ธุรกิจการค้ามีหุ้นส่วนมีเอกสารสำคัญที่จะต้องเซ็นอะไรเหล่านี้อาจารย์บอกเลยต้องมอง ให้ลึกมองให้ขาดเพราะชาวราศีตุลเป็นคนที่เขาเรียกว่าไว้ใจคนง่ายเกินไปนะปัญหาต่างๆในช่วง15วันนี้อาจารย์บอก เอาให้ชัดกันไปเลยใครมีคดีความชนะคดีความ ใครที่จะต้องจัดแจงในเรื่องของการเรื่องของงานแล้วมีปัญหาอยู่จัดแจงไม่ได้จัดการได้ในช่วงนี้ แต่อย่างที่อาจารย์บอกปัญหามันมีแน่เพราะฉะนั้น ไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมาก็ต้องหมายความว่าชาวราศีตุลที่อยู่ในลำดับขั้นของลูกน้อง ก็อาจจะต้องมองหา ลู่ทางการเงินใหม่ๆ ไม่ว่า จะเป็นในเรื่องของการ ทำมาค้าขายอีกสักช่องทางหนึ่ง นะสมัยเนี้ยทุกคนมีช่องโทรทัศน์เป็นของตัวเอง ทำไปเลย อะไรก็ได้ทำแม่งเข้าไปเหอะ เดี๋ยวมันเห็นเงินเห็นทองเอง บางคนก็กำลังจะทำเกษตรวิถีใหม่ บางท่านก็กำลังจะเปิดเป็นอะไรโรงเรียนสอนเป็นสถาบันการศึกษาเกี่ยวกับอาหารไทยโดยเฉพาะ หรือบางท่านอยู่ต่างประเทศมีฝีไม้ลายมือเกี่ยวกับการนวดการคลึง ก็ลองสอนออนไลน์ดูสิ กดตรงนี้นะบั้นเด้าจากจมแม่งเด้งขึ้นมาเลยถ้ากดตรงนี้ล่ะ กดตรงนี้เลือดลมดีตดออกปุ๋งปุ๋งปุ๋งเลย หรือบางท่านเก่งกับเรื่องของอาหารการกินก็ทำถ่ายทอดแม่งไปทั่วโลกเลยการทอดไข่ดาวแบบไทยๆ original ใช้เตาแก๊สแบบนี้รอจนควันขึ้นแล้วเคาะไข่สองทีแล้วก็เตาะไข่ลงไปในกระทะ ปล่อยให้ร้อนให้ควันขึ้นฉุยแล้วยกออกนอกกระทะใส่ซอส เนี่ยสอนการทำอาหาร อันนี้ก็ถือว่าดีฮะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีตุล ไพ่เทพไครอน ชาวราศีตุลเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมชาวราศีตุลเป็นคนที่ชอบทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการบุญ การกุศล นะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลจะต้องมีเรื่องของการเกี่ยว